ประวัติย่อวัดป่าตึง เชียงใหม่ วัดป่าตึง สิบเอ็ด ประวัติความเป็นมาของวัดป่าตึง ห้วยหม้อ บริเวณที่ตั้งวัดป่าตึงเดิมที่นั้นเป็นป่าไม้แน่นหนา ทางภาคเหนือเรียกว่าไม้ตึงภาคกลางเรียกว่าไม้พลวง ไม้ตึงมีลำต้นสูงใหญ่ใบใช้มุงหลังคาและห่อของได้ ป่าตึงนั้นเดิมที่เป็นเมืองเก่าประมาณอายุไม่ได้ เพราะมีซากปรักหักพังของเจดีย์วัดร้างอยู่ มีเตาเผาเครื่องถ้วยสังคโลก ตามที่เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรมาสำรวจมีประมาณ สามร้อยยี่สิบ เตา จากหมู่บ้านป่าตึงถึงป่าห้วยลานปัจจุบันเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยลาน โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าขุดตรงไหนที่เป็นบริเวณเตาเผา เครื่องถ้วยสังคโลกก็จะพบถ้วยโถชามแจกันและพระเครื่อง ของใช้ต่างที่เป็นทองสำริดและทองคำบ้าน ห่างจากวัดป่าตึงประมาณ สอง กิโลเมตร จะพบวัดร้างอีกวัดหนึ่งชื่อว่าวัดสารกัญญามหานมตรมสาร วัดเชียงแสน ซึ่งพระครูจันทสมณคุณ หลวงปู่หล้า อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าตึงได้ขุดพบหลักศิลาจารึก พระพุทธรูปและเจดีย์ ปัจจุบันนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์วัดป่าตึง บริเวณวัดป่าตึงอดีตเป็นที่วัดร้างเป็นป่าไม้ตึงได้มีนายคำซึ่งอาศัยอยู่ใกล้กับบริเวณวัดร้างได้มาเพี้ยวถางทำไร่ขณะที่นางพักได้พบพระอบ ซึ่งข้างในได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจึงนำไปถวายครูบาปินตา ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่หล้าอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าตึง ขณะนั้นจำพรรษาอยู่วัดบ้านหลวง วัดแม่ผาแหน ปัจจุบัน ดังนั้นท่านครูบาปินตาจึงเห็นสมควรที่จะสร้างวัดขึ้น เพราะสถานที่แห่งนี้ เดิมที่เป็นวัดมาก่อน พร้อมทั้งมีชาวบ้านอาศัยอยู่และหมู่บ้านคือ บ้านป่าตึงบ้านปงและบ้านหลัก จึงเห็นสมควรที่จะสร้างวัดขึ้นมา วัดป่าตึงเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ในพื้นที่หมู่เจ็ด บ้านป่าตึงตำบลใต้ อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ มีเนื้อที่ สิบห้า ไร่สามงาน เก้าสิบสี่ ตารางวา และได้รับแต่งตั้งจากกระทรวงศึกษาธิการลงวันที่ เก้า มกราคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด มีสนาสนะและถาวรวัตถุเป็นหลักฐานมั่นคง มีพระภิกษุสามเณรอยู่จำพรรษาตลอดมา ปัจจุบันของมีค่าหลายอย่างอาทิวัตถุโบราณ พระพุทธรูปเครื่องถ้วยชามสังคโลก เก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์เครื่องถ้วยชามที่ตั้งอยู่ในบริเวณวัด และบนกุฏิไม้สักที่งดงาม หลังใหญ่ในวัดป่าตึงเป็นที่ตั้งสรีสังขารของเกจิอาจารย์ชื่อดัง คือหลวงปู่หล้าซึ่งไม่เน่าเปื่อยบรรจุไว้ในโลงแก้วที่ประดับประดาด้วยดอกไม้ ให้ผู้ที่มีศรัทธาได้บูชาชื่อเสียงของหลวงปู่หล้าเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป เนื่องด้วยท่านเป็นพระที่ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในหลักศีลธรรมอันงดงาม หลวงปู่หล้าท่านได้รับสมญานามจากศรัทธาญาติโยม เนื่องจากว่าท่านมีญาณวิเศษที่สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ข้างหน้าได้ จนชาวบ้านทั่วไปเรียกท่านว่าหลวงปู่หล้าตาทิพย์ หลวงปู่หล้ามรณภาพเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบหก เจริญอายุถึง เก้าสิบเจ็ด ปี วัดป่าตึง ห้วยหม้อ บริเวณที่ตั้งวัดป่าตึงเดิมที่นั้นเป็นป่าไม้แน่นหนา ทางภาคเหนือเรียกว่าไม้ตึงภาคกลางเรียกว่าไม้พลวง วัดป่าตึง ห้วยหม้อ บริเวณที่ตั้งวัดป่าตึงเดิมที่นั้นเป็นป่าไม้แน่นหนา ทางภาคเหนือเรียกว่าไม้ตึงภาคกลางเรียกว่าไม้พลวง ป่าตึงนั้นเดิมที่เป็นเมืองเก่าประมาณอายุไม่ได้ เพราะมีซากปรักหักพังของเจดีย์วัดร้างอยู่ มีเตาเผาเครื่องถ้วยสังคโลกตามที่เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรมาสำรวจมีประมาณ สามร้อยยี่สิบ เตา จากหมู่บ้านป่าตึงถึงป่าห้วยลานปัจจุบันเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยลาน โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วัดป่าตึงเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ในพื้นที่หมู่เจ็ด บ้านป่าตึงตำบลใต้อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ มีเนื้อที่ สิบห้า ไร่สามงาน เก้าสิบสี่ ตารางวา และได้รับแต่งตั้งจากกระทรวงศึกษาธิการลงวันที่ เก้า มกราคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด การเดินทางไปวัดป่าตึง จากเมืองเชียงใหม่ให้มาตามถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง จนถึงแยกดอนจันให้เลี้ยวออกไปตามทางหลวง หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด เส้นทางเดียวกับไปน้ำพุร้อนสันกำแพงเลี้ยวขวาที่เข้าถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด ตรงแยกจะมีป้ายบอกมาทางเดียวกับสนามกอล์ฟฟันพาย แต่ให้ตรงเข้าไปอีกประมาณ ห้า กิโลเมตร วัดป่าตึงจะอยู่ทางขวามือ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา